เรื่องราวที่จะเล่าในค่ำคืนนี้เกิดขึ้นมาเมื่อประมาณ16 ปีที่แล้วครับ มันเป็นเรื่องราวประสบการณ์เจอผีของผู้ชายคนหนึ่ง ที่ได้เจอมา ซึ่งผีที่เขาได้เจอมานั้น ดันเป็นพ่อของเพื่อน ที่เพิ่งได้รู้จักกันมาไม่นาน เรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามรับฟังไปพร้อมกันได้เลยครับ แซมเป็นนักศึกษาของมหาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ด้วยความที่เขานั้นเป็นคนจังหวัดอื่น พอได้มาเรียนอยู่จังหวัดนี้ มันก็เป็นธรรมดาที่จะต้องหาห้องเช่า เขาเช่าห้องอยู่ใกล้ๆกับมหาลัย จะได้สะดวกสบายในการไปเรียน แซมมีเพื่อนใหม่อยู่หนึ่งคนครับ ชื่อบอย บอยนั้นเป็นคนเชียงใหม่แต่กำเนิด แต่ด้วยความที่เขานั้นอยู่คนละอำเภอกับมหาลัย มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องหาห้องเช่าอยู่ พอวันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่อยกลับบ้านอะไรแบบนั้น หอพักของเพื่อนคนนี้ ก็จะอยู่ใกล้ๆกันกับหอพักของแซม เวลาเลิกเรียนกลับห้องพัก ก็สามารถที่จะกลับห้องพักด้วยกันได้ทางเดียวกัน แซมค่อนข้างที่จะสนิทกับเพื่อนคนนี้ที่สุดในบรรดาของกลุ่มเพื่อน อาจจะด้วยความที่มีนิสัยที่คล้ายคลึงกัน ชอบอะไรคล้ายกัน จึงไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่ตลอด ตอนนั้นเป็นช่วงปิดเทอม แซมกลับบ้านของตัวเอง เพื่อนคนอื่นๆนั้นก็พากันกลับบ้านของตัวเองเหมือนกัน รวมถึงบอยด้วย วันหนึ่ง เขากลับได้ข่าวว่าพ่อของบอยนั้นเสียชีวิต เพียงแต่ว่าในตอนนั้นแซมอยู่บ้านของตัวเอง จึงไม่สามารถที่จะไปร่วมงานได้ เพราะค่อนข้างที่จะอยู่ไกลกัน เดินทางหลายชั่วโมงกว่าจะไปถึง ไหนจะค่ารถไหนจะต้องอยู่ดูแลธุรกิจเล็กๆช่วยพ่อแม่อีก เขาจึงได้แต่ฝากเงินไปทำบุญกับเพื่อนด้วยเท่านั้น ซึ่งเพื่อนอย่างบอยก็เข้าใจดีไม่ได้ว่าอะไร และก็ขอบคุณเพื่อนเป็นอย่างมาก ที่อุตส่าห์ยังส่งเงินมาทำบุญด้วย ทีนี้พอถึงเวลาเปิดเทอม แซมก็เลยเดินทางไปมหาลัยไปอยู่หอพักตามปกติ เหตุการณ์ทุกอย่างก็ดำเนินไปตามปกติไม่ได้มีอะไรให้น่าตื่นเต้น จนกระทั่งช่วงนั้น ที่มันเป็นช่วงวันหยุดหลายวัน แซมกับบอยก็เลยได้นัดไปดื่มด้วยกันที่ห้องของบอย พอดีว่าเขานั้นไม่ได้กลับบ้านเหมือนปกติทุกสัปดาห์ เพราะว่าแม่ของบอยไปทำธุระที่บ้านญาติที่อยู่ต่างจังหวัด จึงไม่รู้ว่าจะกลับไปทำไม พ่อเองก็เพิ่งได้เสียชีวิตตายจากไป บอยจึงไม่อยากที่จะกลับบ้าน ไม่อยากที่จะไปจมอยู่กับความเศร้าเห็นรอยพ่ออะไรแบบนั้น คืนแรกที่แซมไปนอนที่ห้องของเพื่อนนั้น มันก็ยังไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกติแต่อย่างใด ทั้งสองก็พากันกินดื่มกันอย่างเต็มที่ เหล้าขาวเพียวๆ ตามจำนวนเงินที่มี จะได้ไม่ต้องไปเดือดร้อนเงินทางบ้าน แม้ว่าจะชอบดื่มก็ตาม ก็เลยพากันดื่มเหล้าขาวนี่แหละ มันประหยัดตังค์ที่สุดแล้ว ดื่มเพียงน้อยนิดก็เมาได้ แต่พอคืนที่สองหลังจากที่พากันไปกินหมูกระทะ กลับมาที่ห้องพัก ซึ่งตอนแรกนั้น แซมจะกลับไปนอนที่ห้องของตัวเอง เพราะว่าคืนนี้เขาไม่ได้ดื่ม เพียงแต่ว่าบอยนั้นกลับได้บอกว่า คืนนี้เองนอนเป็นเพื่อนกูอีกคืนหน่อยนะเว้ย รู้สึกยังไงก็ไม่รู้ว่ามันวิววิวยังไงชอบคน ยังกับกูจะได้เจอกับอะไรก็ไม่รู้ แซมก็เลยได้นอนอยู่ที่ห้องของเพื่อนอีกคืนหนึ่ง แล้วอาจจะด้วยความที่ยังเมาไม่สางตั้งแต่เมื่อวาน พอได้ล้มลงหัวถึงหมอน ก็นอนหลับไปอย่างรวดเร็วตามประสา โดยที่มีบอยนั้นนอนอยู่ข้างๆกัน มันเป็นเตียงขนาดคิงไซส์ จึงสามารถที่จะนอนสองคนได้อย่างสบาย แซมนอนหลับฝันไปเรื่อยเปื่อยตามประสา แต่เขาต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงกดชักโครกอย่างดัง มันก็เลยทำให้เขารู้สึกตัวตื่น แล้วก็ได้เห็นว่าหน้าห้องน้ำนั้น มันมีแสงไฟสว่างส่องออกมา เลยคิดว่าต้องเป็นบอยไปเข้าห้องน้ำแน่ เขาก็เลยได้แต่นอนมองดูอยู่แบบนั้นไป ก่อนที่จะได้เห็นเพื่อนเดินออกมาจากห้องน้ำจริงๆ เพียงแต่ว่าหลังจากที่บอย เดินออกมาจากห้องน้ำแล้ว มันกลับมีใครบางคน ได้เดินตามหลังเพื่อนออกมาด้วยนะสิครับ จากที่แซมได้เห็นนั้น ผู้ชายที่เดินตามหลังเพื่อน อายุน่าจะประมาณ40กว่าปี ใบหน้าของผู้ชายคนนั้น จ้องมองบอยอย่างเศร้าๆ ปากก็ได้พูดอะไรบางอย่างออกมาเบาๆ ที่แซมเองก็ฟังไม่ออกว่าเขาพูดอะไรกันแน่ และพอเพื่อนได้ปิดไฟเดินมาขึ้นเตียงนอน ผู้ชายที่เดินอยู่ข้างหลังเพื่อนกลับหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ มันก็เลยทำเอาแซมคิดนะครับว่า ยังไงซะผู้ชายคนนี้ ก็ต้องเป็นผีอย่างแน่นอน ดีไม่ดีอาจจะเป็นผีพ่อเพื่อนนั่นแหละ ที่เดินตามหลังลูกชายอย่างบอยมา เพียงแต่ว่าปากที่พูดออกมาเบาๆนั้น แซมเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเขาพูดอะไรกันแน่ แซมจึงได้แต่นอนขนลุกอยู่แบบนั้นไป เขาคิดว่าทำไมอยู่ดีๆ ตัวเองถึงได้มาเห็นผีได้นะ แม้จะไม่เข้าใจหรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็ได้แต่ข่มตาของตัวเองนอนหลับต่อไป ไม่อยากที่จะคิดอะไรฟุ้งซ่าน ทีนี้พอแซมได้เปลี่ยนท่านอนเป็นนอนตะแคงข้างไปทางเพื่อนที่ได้นอนอยู่ข้างกัน ทันใดนั้น เหมือนกับได้มีอะไรบางอย่างวูบผ่านสายตาของเขาที่นอนหลับอยู่ อาจจะด้วยความที่ห้องมันไม่ได้มืดอะไรขนาดนั้น มีแสงไฟเล็ดลอดเข้ามาได้ พอได้มีอะไรที่วิ่งผ่านตาไปอย่างรวดเร็ว จึงรู้สึกได้อย่างชัดเจน ด้วยความสงสัย แซมก็เลยได้ลืมตาขึ้นมาดู เขาอยากจะรู้ว่าอะไรที่วูบผ่านสายตาไป ในห้องมันจะมีอะไรบินได้ หรือว่าจะเป็นแมลงบินเข้ามา ทีนี้พอเขาได้ลืมตาตื่นขึ้นมา พอได้เห็นภาพที่อยู่ตรงหน้า มันกลับทำเอาแซมนั้น ถึงกับต้องสะดุ้งตกใจจนแทบจะตกเตียงเลยล่ะครับ ก็ผู้ชายที่ได้เห็นเดินตามหลังบอยออกมาจากห้องน้ำนั้น ตอนนี้เขากลับเล่นมายืนอยู่ข้างเตียงฝั่งที่บอยนอนอยู่ สายตาก็จ้องมองดูบอยที่นอนหลับด้วยแววตาเศร้าๆเหมือนเดิม ปากก็ยังคงได้พูดอะไรบางอย่างออกมาเบาๆเหมือนเดิมอีก เพียงแต่ว่าแซมนั้นฟังไม่ออกว่าเขาพูดอะไรกันแน่ แซมได้แต่หลับตาลง กลัวว่าผู้ชายคนนั้นจะรู้ว่าเขานั้นรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาแล้ว แล้วทีนี้ด้วยความที่มนุษย์เรานั้น มันมักจะมีความเป็นโรคจิตอยากรู้อยากเห็นซะเหลือเกิน แม้จะรู้ว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้านั้นมันจะน่ากลัวแค่ไหนก็ตาม แต่ก็ยังอยากจะดูอยากจะเห็น เหมือนเวลาที่เราดูหนังผีนั่นแหละครับ แม้ว่าจะเอามือขึ้นมาปิดตาของตัวเองเอาไว้ แต่ก็ยังคงแอบมองผ่านช่องว่างของนิ้วมืออยู่ดี แซมเองในตอนนั้นก็เป็นแบบนั้นแหละครับ เขาค่อยๆหลีตาขึ้นมาดูว่า ผู้ชายคนนั้นจะทำอะไรต่อ คราวนี้ เขากลับได้เห็นว่าผู้ชายคนนั้น มันมีเลือดค่อยๆไหลย้อยลงมาอาบใบหน้าอย่างน่ากลัว สายตาก็ยังคงจ้องมองดูบอยอยู่แบบเศร้าๆเหมือนเดิม เมื่อได้เห็นแบบนั้นมันก็ทำเอาแซมแทบอยากจะร้องกรีดออกมาอย่างดัง แต่เขาก็ต้องข่มความกลัวเอาไว้ กลัวเพื่อนจะรู้ว่าเขานั้นแต๋วแตกนั่นเอง พอแซมได้ลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้ผู้ชายคนนั้นกลับได้หายไปแล้ว เขาก็เลยได้แต่ข่มตานอนหลับต่อไป จนกระทั่งได้เพ้อหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ตื่นขึ้นมาอีกที ก็คือเช้าของวันใหม่แล้ว วันนั้นแซมกับบอย ก็พากันออกไปหากินข้าวอยู่แถวๆหอพักนั่นแหละครับ ก่อนที่จะได้แยกย้ายกลับห้องพักของใครของมัน คืนนี้แซมคิดว่าจะนอนอยู่ที่ห้องของตัวเอง ไม่ไปนอนที่ห้องของเพื่อนแล้ว เพราะวันพรุ่งนี้ต้องออกไปเรียนแล้วนั่นเอง เพียงแต่ว่าตอนค่ำ บอยกลับได้มาหาเขาบอกว่า คืนนี้เองมานอนเป็นเพื่อนกูอีกสักคืนได้ไหมวะ กูรู้สึกว่าในห้องของกูนั้น มันมีอะไรบางอย่างที่ไม่ปกตินะสิ พอเพื่อนได้พูดขึ้นมาแบบนั้น แซมก็เลยได้ตัดสินใจ เล่าสิ่งที่เขาได้เห็นได้เจอเมื่อคืนนั้น ให้กับเพื่อนได้ฟัง พอได้ฟังจบ บอยก็เลยได้พูดอธิบายลักษณะของพ่อของเขาให้กับแซมได้ฟัง ซึ่งมันก็ตรงกับผู้ชายที่แซมได้เห็นเมื่อคืนทั้งสองครั้ง ว่ามันเป็นวิญญาณของพ่อของบอยจริงๆ บอยก็พูดถามเพื่อนนะครับว่า พ่อของเขาตามมาเพื่ออะไร แล้วทำไมถึงได้ทำสีหน้าเศร้าๆแบบนั้นด้วย หรือว่าจะมีเรื่องอะไรที่อยากจะบอก เพราะปากก็ได้พูดอะไรบางอย่างออกมา เพียงแต่ว่าแซมนั้นฟังไม่รู้เรื่องก็เท่านั้นเอง ซึ่งแซมเองนั้น เขาก็ไม่สามารถที่จะให้คำตอบได้เหมือนกันครับ เพราะเขาเองก็เป็นแค่คนธรรมดา ไม่ได้มีญาณพิเศษอะไร แซมก็เลยได้แนะนำเพื่อนไปว่า งั้นเอาไว้วันหลังเราค่อยไปปรึกษาหลวงพ่อหลวงตาที่วัดดีไหม ซึ่งเพื่อนอย่างบอยก็เห็นดีเห็นงามด้วย แล้วคืนนั้น บอยก็เลยได้ตัดสินใจ ขอมานอนอยู่ที่ห้องของแซมดีกว่า เขาไม่กล้าที่จะกลับไปนอนอยู่ที่ห้องของตัวเองแล้ว ซึ่งแซมเองนั้น ก็ไม่อยากที่จะไปนอนที่ห้องของบอยอีกเหมือนกัน เพราะกลัวว่าพระวิญญาณของพ่อเพื่อนนั้น จะยังตามมาอีกนะสิ แต่ถึงแม้ว่า แซมกับบอยจะพากันมานอนอยู่ที่ห้องของแซมก็ตาม แต่ค่ำคืนนี้ แซมก็ยังได้มีโอกาสได้เจอได้เห็นวิญญาณของพ่อเพื่อนอยู่ดี โดยความที่วันพรุ่งนี้นั้นมีเรียน พวกเขาทั้งสองก็เลยได้แต่พากันนอนเร็ว 3 ทุ่มกว่าๆก็พากันนอนหลับแล้ว แซมไม่รู้ว่าตัวเองนอนหลับไปนานแค่ไหน แต่เขาก็ต้องรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงคนพูดอะไรบางอย่าง เขาก็เลยได้รู้สึกตัวตื่น หูกลับได้ยินว่ามันมีผู้ชายคนนั้นพูดบอกมา ดูแลแม่ของเองด้วย ดูแลแม่ของเองด้วย มันก็เลยทำให้เขานั้น ตัดสินใจที่จะลืมตาขึ้นมาดู ซึ่งพอแซมได้ลืมตาตื่นขึ้นมานั้น เขากลับได้เห็นผู้ชายคนเดิม ยังคงมายืนอยู่ข้างเตียง ฝั่งที่บอยได้นอนอยู่ แล้วก็จ้องมองดูบอยอยู่แบบนั้นไป ปากก็พูดออกมาว่า ดูแลแม่ดีๆด้วย ดูแลแม่ด้วย พอได้มาเห็นอะไรแบบนี้อยู่ครั้งเป็นคืนที่สอง มันก็เลยทำเอาแซมนั้น ได้เผลอร้องขึ้นมาอย่างดังด้วยความตกอกตกใจ จนทำให้บอยที่นอนหลับอยู่นั้นรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา แต่พอบอยได้รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา เขาก็รีบโผล่เข้ามากอดเพื่อนเอาไว้แน่น ก่อนที่จะได้พูดออกมาว่า ขอบคุณมากเพื่อนที่ยังปลุกข้า ข้าฝันร้ายว่ะ มันก็ทำเอาแซมถึงกับงงไปหมดเลยล่ะครับ ทั้งๆที่เขานั้นก็ไม่ได้ปลุกเพื่อนอะไรเลย เพียงแต่ว่าเขาได้เห็นผีพ่อของเพื่อน มายืนอยู่ข้างเตียง ก็เลยได้ร้องขึ้นมาแบบนั้น ซึ่งตอนนี้วิญญาณของพ่อเพื่อนนั้น ได้หายไปแล้วนะครับ แซมไม่ได้เห็นมีใครยืนอยู่ข้างเตียง แล้วทีนี้พอบอยได้บอกว่าตัวเองฝันร้าย แซมก็เลยได้พูดถามออกไปว่า เอ็งฝันร้ายอะไรวะเพื่อน เล่าให้ข้าฟังหน่อยสิ บอยก็เลยได้เล่าขึ้นมาว่า ข้าฝันว่าขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปบนถนนเส้นหนึ่ง ไม่รู้ว่าขี่ไปเพื่ออะไรเหมือนกัน แต่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปดีๆ จู่ๆข้าก็เห็นแม่ของตัวเองนั้น นั่งรถกระบะคันหนึ่งมา แต่พอรถกระบะคันนั้นวิ่งมาถึงมอเตอร์ไซค์ของข้าที่กำลังจะขี่สวนออกไป อยู่ดีๆ รถกระบะคันนั้นกลับได้เสียหลัก พุ่งตกลงไปข้างทาง ไปชนกับต้นไม้เขาอย่างจัง มันก็ทำให้ข้านั้นตกใจเป็นอย่างมาก รีบจอดมอเตอร์ไซค์ลงไปดูรถกระบะคันนั้น ที่เห็นแม่ของข้านั่งอยู่ท้ายกระบะคนเดียวนั่นเอง และพอได้วิ่งไปเห็นร่างของแม่ มันก็ทำเอาข้านั้นตกใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าแม่ของข้านั้น มีแต่เลือดท่วมตัวเต็มไปหมดเลย ข้าก็เลยได้แต่ร้องตะโกนอย่างดัง แล้วทีนี้อยู่ดีๆ แม่ของข้ากลับได้ลุกขึ้นมาในสภาพที่มีแต่เลือดท่วมตัว ปากก็พูดขึ้นมาว่า แม่จะไปหาพ่อแล้ว มันก็เลยทำให้ข้านั้นตกใจเป็นอย่างมาก อยากตื่นขึ้นมาจากความฝันร้ายนั้น จนพอดี ได้ยินเสียงร้องของเอง ข้าก็เลยได้รู้สึกตัวตื่นขึ้นมานี่แหละ แต่ทำไม ข้าถึงฝันร้ายแบบนี้วะเพื่อน แม่ข้าจะเป็นอะไรหรือเปล่า แซมก็ได้แต่บอกเพื่อนไปนะครับว่า ถ้ายังคิดว่าตัวเองฝันร้าย ก็ลองไปแก้ความฝันกับพ่อแม่ของข้าดูสิ นู่นเดินเข้าไปในห้องน้ำล้างหน้าล้างตา พร้อมกับบอกพ่อแม่ของข้าไปว่า ขอให้ฝันร้ายนั้นกลายเป็นดี ลูกขอฝากฝันร้ายนี้ไปกับพ่อแม่ของข้า ขออย่าให้แม่ของลูกเป็นอะไรเลย เมื่อแซมได้แนะนำเพื่อนออกไปแบบนั้น บอยก็เลยได้รีบเดินเข้าไปในห้องน้ำทำตามที่เพื่อนได้บอก จากนั้น บอยก็เดินกลับมานอนอยู่ที่เตียงนอนตามเดิม แซมก็เลยได้ถือโอกาส เล่าสิ่งที่เขาได้เจอได้เห็นวิญญาณของพ่อเพื่อน เมื่อยืนอยู่ข้างเตียงอีกแล้ว คราวนี้มันก็เลยทำเอาบอยนั้น ถึงกับคิดหนักเลยล่ะครับ เขาคิดนะครับว่า แม่ของเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ทั้งพ่อที่ไม่ยืนบอกว่าให้ดูแลแม่ด้วย แซมจึงได้แต่ปลอบใจเพื่อนว่า ฝันก็คือฝันนั่นแหละเพื่อนมันไม่มีอะไรมากหรอก เรานอนดีกว่า อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราค่อยไปหาทำบุญก็ได้ เพื่อความสบายใจ ทั้งสองคนก็เลยได้พากันนอนหลับต่อไป พอตอนเช้าตื่นขึ้นมา ก่อนที่จะได้พากันไปมหาลัย แซมกับบอย ก็เลยได้พากันไปซื้อขนมมาใส่บาตร อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับพ่อของเพื่อน ที่แซมได้เห็นมาตั้ง2 คืน ก่อนที่จะได้พากันไปเรียนตามปกติ แต่พอหลังเลิกเรียน แซมกลับได้เห็นว่าบอยมีสีหน้าที่ดูเศร้าสร้อยเป็นอย่างมาก ก็เลยได้เดินไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น บอยกลับได้พูดขึ้นมาว่า แม่ของข้าเสียแล้วว่าเพื่อน มันก็ทำเอาแซมนั้นตกใจเป็นอย่างมากเลยแหละครับ ก่อนที่จะได้ถามเพื่อนไปว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่แม่เสียได้ยังไง แซมก็เลยได้เล่า ซึ่งมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ตรงกับที่เขาได้ฝันเหมือนกันเป๊ะเลย แม่นั้นนั่งรถกระบะของญาติ เพื่อที่จะกลับมาที่บ้าน เพียงแต่ว่ากระบะของญาตินั้นเกิดได้เสียหลักพุ่งตกลงไปข้างทาง จนทำให้แม่ของบอยนั้นที่นั่งอยู่หลังต้องกระเด็นออกจากกระบะ ไปชนกับต้นไม้เขาอย่างจังจนคอหักเสียชีวิตคาที่ แซมก็ได้แต่แสดงความเสียใจกับเพื่อนไป และเขาก็ได้มาคิดทีหลังนะครับว่าที่เขาได้เห็นวิญญาณของพ่อเพื่อนนั้น คงจะเป็นเพราะวิญญาณของพ่อเพื่อนอยากจะมาบอกลูกชายอย่างบอย ให้ไปช่วยเหลือแม่ ที่กำลังมีอันตรายเกิดขึ้นนั่นเอง เพียงแต่ว่าพระพุทธเจ้าได้บอกสอนเอาไว้อยู่แล้วว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม คงไม่มีใครที่จะสามารถไปยุ่งกับกรรมของคนอื่นได้นั่นเอง ซึ่งงานศพของแม่ของบอยนั้น แซมก็ได้ไปร่วมงานด้วยนะครับ เพราะตอนนี้เขาอยู่มหาลัยนั่นเอง และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด